เตรียมความพร้อมครับ สำหรับนาปีปีนี้ รถเกี่ยว นี่ครับ รถเกี่ยวข้าว tamco ครับ นี่เนาะ tamco ครับ ตัวนี้นี่ S5000 ครับ กับช่วงล่างนี่ ช่วงล่าง 15 HD ครับ ช่วงล่างตัวนี้เนาะ 15 HD ช่วงล่าง 15 HD นี่ ท้ายสวยครับ ชอบท้ายมากครับ tamco All New Pro กับ S5000 กับเครื่อง 6BG1 เทอร์โบ นี่ครับ ปีที่แล้วนี่เปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบของปีเตอร์แพนครับ ใช้ได้ครับ โอเคเลยครับ ไม่โหลดเนาะ กามานาก็ให้ช่างหนึ่งกามานาครับมา modify ให้ ใครว่างก็เรียกใช้บริการเนาะ <laughs> หลายๆ ค่ายครับ มีหลายค่ายเนาะ ให้ช่างหนึ่งมาทำให้ก็จบครับ ไม่มีโหลด เทอร์โบก็ใช้ได้ครับ เครื่องเล็กแต่ใจใหญ่ครับ <laughs> ก็ไปได้นะ ตัว ถ้าเปรียบเทียบกับตัวรถแล้วนี่ ตัวรถนี่ใหญ่ครับ แต่เครื่องเล็กเนาะ แต่ก็ไปได้ครับ เพราะผมเล่นแบบไปเรื่อยๆ ไม่ฝืนรถเนาะ ดูครับ ดูตัวรถนี่ใหญ่มาก แต่เครื่องนี่ยังถือว่าเล็กครับ ตัวนี้ สเปคนี้เนาะ แต่รุ่นใหม่มานี่เขาเป็น 260 หมดแล้วเนาะ รุ่นใหม่นี่ ถ้าจำไม่ผิดนี่ น่าจะเป็น 6HK 240 ครับ ของค่ายอีซูซุเนาะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งน่าจะเป็นเครื่องขมิ้นหรือเปล่า มีสองช้อยให้เรียกครับ ส่วนตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่ไม่แน่ใจว่าเครื่องเท่าไหร่ ตัว 9000 เนาะ ตัว S 9000 นะ ข้าวใครเยอะนี่ก็เผื่อได้ไปเกี่ยวให้ครับ ได้ไปเกี่ยวให้เนาะ วันที่ 8 นี่ก็จะลุยงานแล้วครับ วันที่ 8 เนาะ ลุยงาน เกี่ยวเฉพาะนาปีครับ นาปังนี่ไม่ได้เข้าครับ เพราะว่าย้ายรถไม่ไหวเนาะ พื้นที่มันน้อยเกินไปครับ ก็เลยเอามาเกี่ยวเฉพาะนาปี พอคลายเครียดครับ พอคลายเครียด พอให้เป็นมีเวลาทำงานได้เงินบ้างเนาะ พอได้หาเงินเป็นบางส่วน เพราะว่างานหลักก็เป็นงานอ้อยครับ รถเกี่ยวข้าวนี่ก็เป็นงานเสริมแบบนั้น ประมาณนั้นครับ งานเสริมเนาะ เกี่ยวนาปี ส่วนมากเกี่ยวนาปี ก็เกี่ยวไม่ได้เยอะครับ ประมาณ 200 ไร่ ปีหนึ่งได้ 300 ไร่ ได้เฉลี่ยแล้วนี่ 4 ปี ปีละ 200 ไร่ ประมาณนั้นครับ แล้วก็จอดเนาะ รถเกี่ยวข้าว tamco S5000 ใครอยู่ใกล้นี่ก็เรียกได้ครับ วันที่ 8 นี่ขึ้นหนองหว้าครับ หนองหว้าเนาะ โซนนั้นนี่เรียกได้ครับ ส่วนบ้านตัวเองนี่น่าจะข้าวเหลืองหรือหนองหว้า เก็บหนองหว้าให้เสร็จก่อนเนาะ ค่อยมาบ้านตัวเองครับ ตามนั้นครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับรถเกี่ยวข้าว Tamco สวัสดีครับ